สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รู้จริงเรื่องดวงของตักศิลาโหราชแนลนะครับ สถาบันของเราอยู่ที่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS ช้างเอราวัณนะครับ ท่านที่มาทางรถไฟฟ้าลงที่ช้างสถานีช้างเอราวัณแล้วเดินถอยมาหน่อยประมาณ300 เมตรนะฮะเป็นอาคารสีส้ม 5 ชั้น ส่วนท่านที่มาโดยรถส่วนตัวหรือจะมาโดยแท็กซี่ก็ตาม ลงที่ทางด่วนสมุทรปราการนะครับลงมาชิดซ้ายเลยประมาณ30 เมตรจากทางด่วนลงมานะฮะ ก็ชิดซ้ายเลยนะฮะก็เป็นอาคารสีส้มดูจะเห็นอาคารสีส้ม5 ชั้นอยู่ริมถนนเลยนะครับข้างๆจะมีต้นมะพร้าวมีอะไรอยู่นะฮะก็สังเกตหน่อยแล้วก็มา หรือจะโทรศัพท์มาก่อนนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของสถาบันก็คือ 092-313-2723 ติดต่อโดยตรงที่อาจารย์ยาหรืออาจารย์ขติยวัฒน์ประสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันนะฮะติดต่อได้ที่ท่านเลยท่านอาจารย์ท่านจะมาเรียนหรือจะมาดูดวงจะมาเช็คอะไรก็ตามนะฮะก็มาตรงนี้ได้เลย วันนี้ผมสุวิทย์นาคเกษมก็สอนวิชาโหราศาสตร์หลายแขนงนะฮะและวิชาที่เอามาคัด ดวงดาวทั้งหลายว่าดาวอะไรที่มันจะดีมันจะเด่นอยู่ในวันที่1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ผมก็มีวิชาที่ ไว้สอนตรงนี้ก็คือเรียกว่าวิชาดวงดาวราพารวยนะครับ เราสามารถหาเลขดาว เลขประจำดาวเนี่ยได้ทุก15 นาที นะครับอันนี้เป็นวิชาของผม ที่รวบรวมเอาวิชาโหราศาสตร์รวมแล้ว5แขนงด้วยกันเอามาใช้ตรงนี้คัดกรองตัวเลขดาวในแต่ละวัน ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละ15 นาทีเราสามารถหาออกมาได้นะครับวันนี้ผมจะมาดูดวงโลกในวันที่1 พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์ แรม1 ค่ำ เป็นวันเรียกว่าฟูลมูนนะฮะเป็นวันที่พระจันทร์จะเต็มดวงและพระจันทร์ได้เพ็ญคือพระจันทร์เนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาเล็งกัน ทำให้พระจันทร์เพ็ญฟูลมูนในวันที่แรมวันแรม1 ค่ำนะฮะพระจันทร์ จะฟูลมูนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ เราก็มองดูเนี่ยดาวต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยเรียงรายกันนี้นะฮะ มีดาวที่ดีและที่เด่น แม้ว่าดาวอังคารจะถอยหลังก็ตามแต่ว่าผมก็จะคัดออกมานะฮะหยิบเอามาก่อนก็เป็นสไตล์ของผมผมจะหยิบมาออกมาทีละดวงแล้วจะใส่เข้าไปอีกทีละดวงนะฮะจัดเป็นทีละจุดทีละจุดนะครับ จะให้เห็นเป็นทีละจุด เป็นชุดๆไปนะฮะ แต่ว่ามันหมุนไปก็ได้แต่ว่า เราก็เอาคัดที่เราเห็นว่าดีและเด่นจริงๆนะครับก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการเอาออกไปก่อน นะฮะเพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วลบไปก่อนนะครับ โอเคครับ เอาละครับ ก็จะหยิบมาก่อน องค์แรกเลยนะฮะดาวดวงแรกอันนี้โดดเด่นมากในคราวนี้นะครับเด่นที่สุดโดดเด่นที่สุดและจะหนีไม่พ้นเมื่อ งวดที่แล้วผมก็ให้ไว้เนี้ย5 กับ 1 6แล้วก็คราวนี้ก็ มันแยกกันไม่ออกอีกแล้ว1 กับ 5เนี่ยมันแยกกันไม่ออก นะครับกลับมาให้ดูเป็นคู่แรกคนเห็นชัดๆและยังไงอ่ะ ตรงนี้ สามดวงนี้เขาเรียกว่าจันทร์คุรุสุริยา ตรงนี้จับเอาดาวที่เป็นจันทร์คุรุสุริยามาไว้ชุดเดียวกันก่อนเลยนะครับตรงนี้สำคัญนะฮะจันทร์คุรุสุริยาอย่างนี้นะฮะ และก็ยังมีอีก ตรงนี้ดาว พุธ อยู่ตรงนี้เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวศุกร์6นะครับแต่ว่า ผมจะจัดให้มาเป็นชุด จัดให้เป็นชุดแบบนี้เพื่อ มันมีนัยยะอันสำคัญ นะครับ1 กับ 4อยู่ด้วยกันในราศีตุล เป็นคู่วิชาการนะครับส่วน5 กับ 3เป็นคู่สมพล2 กับ 7เป็นคู่นวพล หมายถึงว่าเป็นคู่เกษตร นะฮะเป็นเกษตรตรงข้ามกันก็จับมาไว้อย่างนี้ให้มันมองดูดีหน่อยนะครับตรงนี้รวมกันเนี่ย4 3 7รวมได้14เป็น กำลังพระจักรพรรดิ จันทร์คุรุสุริยา แล้วก็คู่เกษตรคู่สมพลคู่มิตรคู่วิชาการคู่สมพลและคู่เกษตร เมื่อตรงนี้มันเป็น14เราก็เอาให้ครบ14อีกสักอันหนึ่งเพราะเป็นเกษตรแลกเรือน กับดาวพุธอยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม6 5 3 สวยงามมากเป็น14เหมือนกันนี่ก็14นี่ก็4นี่ก็จันทร์คุรุสุริยา มีความหมายทั้งนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าผมจะหยิบมาแบบลอยๆแต่ว่าท่านจะหมุนเอายังไงก็ได้นะ652ก็ได้526ก็ได้651ก็ได้ นะฮะ415 514ได้ทั้งนั้นนะ นะ357อะไรก็ได้735ก็หมุนไปนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะชอบแบบไหนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อทีแล้ว ก็ไม่ผิดหวังกันฮะผมให้ชุดไว้อย่างเงี้ย516ก็ออก51ข้างบนแล้วว่าเสียดายดาวศูนย์ จับ8ระหว่าง8กับ0คัดเอา8มา8มาลงล่าง แต่0ขึ้นมาบนเลยเข้ามาอยู่ในชุดคือเดิมเนี่ยตอนแรกที่ผมจะ มาเปลี่ยนเป็น8เนี่ยผมคิด0เอาไว้ มองไปที่0ก็ดูดีนะฮะอยู่ในจุดที่ดีด้วย แล้วก็ตรงเป๊ะก็เข้ามาตามหลักเลยแต่ทีนี้ว่าผมก็จับ8ระหว่าง8กับ0ก็หยิบมาตัวใดตัวหนึ่งก็มัน8ก็มาล่างนะครับสำหรับงวดนี้ก็ประมาณนี้ดูตามนี้นะฮะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ดูตามนี้นะครับรีบไปหาซื้อซะก่อนที่เขาจะอั้น นะก่อนที่จะอั้นเพราะเลขของผมส่วนมากโดนอั้นทุกที นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมสุนัขเสมขอกราบลาไปก่อน กรุณากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหมายเลขโทรศัพท์ของผมคือ 088-017-2129 ตอนนี้เป็น ID Line ID Line ผมได้กู้กลับมาแล้วเรียบร้อยแล้วฮะใช้ได้แล้วนะฮะ ติดต่อทางไลน์ได้เช่นเดิมนะฮะที่บรรดามิตรทั้งหลายของผมก็หายไปเยอะเหมือนกันฝ่ายจะกู้กลับคืนมาเนี่ยพันกว่าคนเนี่ยมาได้แค่ครึ่งเดียวตอนนี้นะครับ500กว่าคนก็เอาตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆขยับมาเดี๋ยวคงจะเพิ่มมาให้เองในภายหลังนะครับสำหรับวันนี้ผมสุวินาเสมกราบลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ